วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ยังจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สอนกันนะเพราะว่า ลงทะเบียนกันยังไม่เรียบร้อยนะครับ ที่นั่งเราเปิดไว้สามสิบ แล้วก็ มีคนต้องการลงทะเบียน น่าจะสี่สิบกว่า ทีนี้ ทีนี้เอ่อ ผมอ่ะจะต้องรวบรวมรายชื่อนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปคุยในที่ประชุมภาคก่อนนะครับงั้นวันนี้ก็ยังจะไม่มีคำตอบอะไรให้นะสำหรับคนที่ทำเรื่องขอขยายที่นั่งเพิ่มมา แต่ว่า เอ่อให้ให้เผื่อใจไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เพราะว่าเป็นไปได้สูงว่าจะไม่ขยายที่นั่งเพิ่มอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเราเปิดรายวิชา ไว้พอกับจำนวนนักเรียนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งจะมี เพื่อน แจ้งมาว่ามีวิชาหนึ่งเขางดไปใช่ไหมฮะ วิชา เอ่อ หกหนึ่งห้าห้าหกหนึ่งมั้งนะครับก็เดี๋ยวขอคุยในที่ประชุมภาควันพุธนี้ก่อนนะครับว่าในภาคเขาจะเอายังไง นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยก็จะ จะชี้แจงก่อนนะครับว่า วิธีเรียนจะยังไงนะครับแล้วก็ผู้ ผู้สอนเป็นยังไงบ้างให้คะแนนกันยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ผม เปิด share screen ให้ดูนะครับ อันแรกที่จะให้ดูก็คือตัวแผนการสอนนะครับ อันนี้ผมเอาลง ใน เหมือนลงในไลน์ให้แล้วด้วยมั้งใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็เอาไปลงใน เอ็ม เอส Team ให้แล้วด้วยนะครับ สักครู่นะครับอันนี้เห็นหน้าจอที่ผมแชร์อยู่นะ
เห็นครับ
เห็นครับ
อ่ะ ก็ วิชานี้เป็นนี่นะครับหกหนึ่งห้าห้าสองหกนะครับอนุรักษ์การอนุรักษ์และการจัดการพลังงานนะครับ เราเรียนกันทุกวันจันทร์นะครับ เอ่อในในแง่ ของระบบลงทะเบียนเนี่ยมันจะเป็นชื่อผมคนเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆตอน ตอนสอนเนี่ยจะมีสองคนนะครับแบ่งกันคนละครึ่งเทอมครึ่งเทอมแรกเป็นผมสอนก่อนนะครับ เอ่อเราเรียนทุกวันจันทร์ เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงนะโดยประมาณนะครับ เอ่อเนื้อหาจะเป็นตามนี้นะครับอลองดูนะไล่ไปสิบห้าสัปดาห์นะครับ วันแรกจริงๆเนี่ยจะไม่จะจะเป็นครั้งต่อไปแหละคือเราจะพูดเรื่องนี้นะครับเรื่อง หลักการเบื้องต้นของการอนุรักษ์พลังงานนะครับถัดไปก็จะเริ่มเป็นลง พื้นฐานของระบบต่างๆนะครับ ก็จะมีเรื่องหม้อแปลงระบบส่งจ่ายอันนี้เป็นไฟฟ้ากำลังนะครับแล้วก็ไปอุปกรณ์ใช้พลังงานสำคัญของไฟฟ้าก็คือมอเตอร์นะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องระบบปรับอากาศนะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่องปั๊มน้ำปั๊มลมนะครับ แล้วก็เป็น หม้อไอน้ำนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์อันนี้จะเป็นครึ่งเทอมนะครับแล้วก็อาจจะมีสอบ midterm อะไรกันว่าไปนะครับ แล้วก็ พอครึ่งเทอมหลังเนี่ย ก็จะเป็นอาจารย์วิชุดาสอนนะครับแกก็จะรับผิดชอบหัวข้อดังนี้นะครับมีเรื่องระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ กรอบอาคารนะครับ แล้วก็เข้าเรื่องของกฎหมายนะครับเรื่องระบบการจัดการพลังงานนะครับ กฎหมายพลังงานบ้านเราเนี่ยมันมีตัวหลักคือพระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็มันว่ามันพื้นฐานมันจะเป็นเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับ แล้วก็ จริงๆมันก็ลอกมาจากฝรั่งอีกทีหนึ่งนะครับเป็น ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง นะครับ ไอ เอส โอ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เอาไอเดียมาจากอันนั้นนะครับแล้วก็มาปรับให้มันเป็นของไทยเองนะครับก็จะว่ากันด้วยเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดแต่ละหัวข้อว่ากฎหมายพลังงานของไทยเนี่ยมันดูเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีพูดเรื่อง Energy Audit นะครับการตรวจวัดพลังงานนะครับ แล้วก็จะมีพวกกรณีศึกษาต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ เนื้อหาคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า รายละเอียดจริงๆเนี่ยจริงๆอยากจะเน้นให้ ให้ ให้อ่านเองเยอะๆนะครับแล้วก็ในชั่วโมงอ่ะอยากให้ทำพวกเกี่ยวกับเรื่องนำเสนอเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่า นักเรียนเข้าใจไหมอะไรเงี้ยจะได้เสริมได้นะครับฟังฟังผมบรรยายอย่างเดียวหรือว่าฟังอาจารย์วิชุดาบรรยายอย่างเดียวเนี่ยมันก็ มันก็ไม่รู้ว่าเราเข้าใจหรือเปล่านะครับก็นอกจากว่าจะแบบให้พอให้งานไปทำนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ลองไปทำมาแล้วก็ลองมานำเสนอกันดูอย่างเงี้ย ก็จะได้จะได้วิจารณ์กันได้ว่าเออตรงนั้นยังเข้าใจไม่ถูกตรงนี้ต้องเสริมตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ คะแนนคะแนนเนี่ยก็วางไว้คร่าวๆแบบนี้นะครับคือสอบ กลางภาคปลายภาคอย่างละสี่สิบนะครับก็รวมกันเป็นแปดสิบแล้วก็อีกยี่สิบที่เหลือเนี่ยก็เป็นงานในห้องนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยพอเป็นวิชาเลือกเนี่ยผมมักจะไม่ค่อยได้ทำอะไรตามนี้เท่าไหร่หรอกนะครับ ปกติสอบจะน้อยอ่ะแบบห้าสิบหรือหกสิบอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ให้ทำงานเยอะหน่อยนะครับ อยากในเรื่องนำเสนอนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนของเรา จุดอ่อนของนักเรียนที่เรียนวิศวะเลยแหละนะครับมันไม่มี ไม่มีการนำเสนอที่มัน ในแง่ผิวเผินคือมันไม่ไม่สวยงามไม่ดึงดูดเลยแหละนะครับ อีกแง่หนึ่งในแง่ของเชิงเนื้อหาก็คือ เรายังมีปัญหาเรื่องการ ลำดับเรื่องราวอ่ะแล้วก็ควรจะเล่าเรื่องอะไรก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นปัญหาก็ ก็เดี๋ยวจะได้ได้ทำกันเรื่องนี้บ่อยๆเอกสาร ประกอบเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น lecture note แหละมันก็จะเป็นไฟล์แบบ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะเดี๋ยวจะเปิดไล่ๆให้ดูนะครับก็ ในครั้งต่อครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าไปดูอะไรมาก่อนไปดูอะไรมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามาฟังสดๆในห้องแล้วก็จะเรียนรู้กันตรงนั้นน่ะไม่มีทางเลยนะ แล้วก็เรียนออนไลน์เราก็รู้กันอยู่นะครับนี่จะสองปีแล้วนะ เอ่อ มันต้องอาศัย กำลังใจเยอะมากนะครับในการเรียนออนไลน์นะเพราะว่ากว่าเราจะบังคับตัวเองขึ้นมานั่งหน้าจอตั้งใจให้ สมาธิเราอยู่ที่การบรรยายจริงๆอยู่ที่หน้าจอจริงๆเนี่ยลำบากนะเพราะว่ามือนึง เราอาจจะดูหน้าจอแล้วก็เหลือบไปดูโทรศัพท์มือถือเราบ้างดู ไลน์ ดู Facebook ดู Twitter อะไรกันบ้างเงี้ยนะแล้วก็เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ นะครับ เอกสารประกอบนี่เยอะมากเลยนะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆว่ากันไปเดี๋ยวตอนถึงแต่ละเรื่องต้องให้ไปค้นอะไรมานำเสนอกันเนี่ยก็เนี่ยอิงกับพวกเนื้อหาพวกนี้แหละนะครับ อ่ะเนี่ยแผนการสอนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มีอะไร จะถามก่อนไหม ไม่มีเดี๋ยวผมจะพาไปดูวันนี้ครับจะพาไปดู เอ่อ กลุ่มใน Microsoft Teams นะครับ โอเคนะงั้นเข้าไปดูเลยนะครับ ใน Microsoft Teams นะครับก็จะไม่ได้ไม่ได้ใช้สอนอะไรกันในนี้นะครับ แต่ว่าจะอาศัยว่าให้มันเป็นที่ฝากไฟล์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เห็นหน้าจออยู่นะผมเข้า หน้าจอของ เอส ยู Web Portal อยู่นะครับ ไปที่ เอ็ม เอส Team เนี่ยอันนี้เราจะมีกันอยู่แล้วทุกคนนะครับ อ่ะ พอเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็ ผมส่งลิงก์ไปแล้วใช่ไหม โอ้เน็ตช้าเหมือนกันนะเนี่ยนี่ผมใช้เน็ตตัวเองนะเนี่ยไม่ได้พึ่งพาเน็ตมหาลัยอะไรแล้วนะเนี่ยอย่าว่าแต่นักเรียนเลยนะนี่บ่นเริ่มบ่นแล้วนะผมใครเคยเรียนกับผมน่าจะคุ้นๆนะผมก็จะพูดนู่นพูดนี่ของผมไปเรื่อยเลยนะ นักเรียนต้องลงทุนเยอะนะครับ ต้องซื้ออุปกรณ์ต้องซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกันนะอาจารย์ก็ทำเหมือนกันนะครับเนี่ย คอมพิวเตอร์ก็ต้องถอยใหม่เลยนะครับ กล้องไมค์ฮาร์ดดิสก์นะครับไฟวงกลมก็ยังต้องซื้อฉากเขียวก็ต้องซื้อนะครับ เน็ตก็ต้องซื้อนะครับ ซื้อเองหมดเลยนะครับ แท็บเล็ตก็ถอยใหม่อีกเหมือนกันนะครับก็ซื้อทุกอย่างเหมือนกันนะ เมื่อวันเสาร์ผมแวะไปที่ U Store ครับตรง Apple Store ในมอเราเนี่ยโอ้เจอผู้ปกครองอย่างน้อยๆสี่คนน่ะ ที่มาออก iPad ให้ลูกเรียนหนังสืออ่ะคือ ภาระมันเยอะมากนะต้องควักกันคนละแบบสามหมื่นอะไรเงี้ยก็ ไม่ไหวอ่ะ ก็พยายามทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวผมบ่นตอนท้ายให้ฟังอีกทีเดียวนะครับ อ่ะ ในในทีมในในทีมกรุ๊ปของผมนี่มีสารพัดเลยนะครับแต่ว่าอันที่เราเพิ่งสร้างกันใหม่เนี่ยคืออันนี้นะครับ เห็นอันนี้นะ Energy Conservation and Management นะครับ เอ่อเป็นกรุ๊ปปีสองห้าหกสี่นะครับอ่าพอเราเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ ผมส่งลิงก์นี้ไปให้แล้วนะครับลิงก์ที่คุณจะติดต่อเข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะครับ โอ้ช้ามากเลยอ่ะ อืม เพราะมี member ตั้งสามสิบสองคนแล้วเหรอแปลว่าเข้ามาหลายคนแล้วเนาะ อืมเข้ามาเยอะแล้วนี่นะ ใน setting team code อ้าว ไม่สามารถติดต่อเซิร์ฟเวอร์ได้อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ยังเป็นโค้ดนี้อยู่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ไอ โอ ห้า เอช หก เอส อันเดิมอยู่ไหม ไม่แน่ใจ อันที่ผมส่งในทีมทำไมไม่คุ้นวะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ผมส่งอะไรให้คุณวะ อ๋ออันเดิมนะครับอ่ายังเป็นรหัสเดิมอยู่นะครับ ก็เข้ามาในนี้ เราก็เดี๋ยวไปที่หน้าหลักก่อนนะ อ๋อไปหน้าหลักผมยังไปไม่เป็นเลยไปที่ general ก่อนมั้งอ่ะนะครับก็ ถ้าเรามาที่ไฟล์ใช่ไหมครับ มาที่ไฟล์เนี่ยผมจะอัปโหลดเอกสารเนี่ยอยู่ในนี้นะครับอยู่ในเอกสารประกอบของคลาสนะครับเข้ามาดู อ่ะก็จะมีสไลด์อ่ะมีแผนการสอนนะครับผมแปะไว้ให้แล้ว นะครับแล้วก็ มีสไลด์คราวหน้านี่เราจะใช้อันนี้แหละนะครับหลักเบื้องต้นของการอนุรักษ์พลังงานนะครับคืออันนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็สไลด์ประกอบทั้งหลายกับ หนังสือประกอบทั้งหลายเนี่ยผมก็จะมาใส่ในนี้เหมือนกันนะครับ อย่าง ที่เราจะใช้ในการสอนเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นคู่มือ พี อาร์ อี นะครับ พี อาร์ อี เนี่ยย่อมาจาก เอ่อ person responsible for energy อะไรเงี้ยนะครับคือเอาเป็นภาษาไทยแล้วกันนะอันนี้มันก็คือ ผู้รับผิดชอบ ด้านพลังงานของโรงงานควบคุมนะครับหรือว่าผู้รับผิดชอบด้านพลังงานของอาคารควบคุมนะครับ ก็ ในโรงงานอาคารที่ใช้พลังงานถึงระดับหนึ่งนะครับมากถึงระดับหนึ่งเนี่ย กฎหมายบังคับว่าคุณจะต้องมี พนักงานหนึ่งคนนะครับที่ดูแลเรื่องการอนุรักษ์พลังงานของโรงงานหรือของอาคารนะครับเราเรียกคนคนนั้นว่าผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับ แล้วคนนั้นเนี่ยจะต้องไปผ่านการอบรมนะครับ ของ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับกระทรวงพลังงาน ก็ต้องไปอบรมอันนั้นก่อนก็จะเป็นการอบรมสี่วันครึ่งนะครับแล้วก็ครึ่งวันสุดท้ายครึ่งวันของวันที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบ เราก็จะต้องสอบให้ได้คะแนนอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณถึงจะได้ ใบรับรองมาว่าคุณเป็นผู้รับผิดชอบด้าน พลังงาน เอ๊ะเจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเป็นเลขว่าคนผ่านเออคือคือร้อยคนเนี่ยมักสถิติคือสอบผ่านประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าคะแนนจะสอบผ่านไม่ผ่านนี่จะรู้สึกจะต้องเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเต็มร้อยต้องได้แปดสิบถึงจะถึงจะผ่านอะไรเงี้ยนะ ก็ อ่ะก็ในในในการ อบรมสี่วันครึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะมีหนังสืออยู่นะครับผมเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีสไลด์ประกอบการบรรยายนะครับอันนี้นะ แป๊บหนึ่งนะสงสัยช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเปิดเทอมและเซิร์ฟเวอร์มหาลัยน่าจะหนักอยู่ นะครับเนี่ยมันก็จะมีสไลด์อยู่ในนี้นะครับเวลาสอนผมก็ไม่ได้เรียงเรียงหรอกนะก็เดี๋ยวจะมาบอกเป็นครั้งต่อครั้งนะครับว่าครั้งต่อไปให้ดูสไลด์อะไรมานะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะใช้ประกอบการสอนด้วยนะครับอย่างเรื่องหม้อแปลงเรื่องระบบสายส่งอะไรเนี่ยผมจะเข้ามาใช้อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่มือทีมเทคนิคนะครับมันเป็นงานที่ภาควิชาเราเคยได้มานะครับเป็นงาน ทำโครงการฝึกอบรมให้กับ ให้กับโรงเรียนอาชีวะนะครับในแง่ของการการอนุรักษ์พลังงานนะครับ เอ่อแล้วมันแล้วก็ ของเราก็จะทำเป็นคู่มือเล่มเล็กๆอยู่อันหนึ่งนะครับ ซึ่ง อ่านง่ายอ่านง่ายอ่านง่ายกว่าอันเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ลงลึกมากแต่ว่า เรื่องหม้อแปลงเนี่ยผมว่าอันเนี้ยอธิบายดีนะครับเห็นภาพก็เลยเดี๋ยวจะใช้อันนี้แทนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอน ก่อนจะถึงวันเรียนอ่ะจะช่วงสักแบบปลายปลายอาทิตย์อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไลน์ไปบอกนะครับว่าจะให้ ดูสไลด์อะไรมาก่อนอ่านหนังสือ อันไหนมาก่อนนะครับ ทีนี้มีบางอันที่ผมยังไม่ได้อัปโหลดลงไปนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ บางอันที่ยังไม่ได้อัปโหลดลงไปเนี่ย มันจะเป็น เมื่อกี้เราเห็นเป็นสไลด์ PowerPoint นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะเอาตัวหนังสือที่เป็นไฟล์ Word ลงไปด้วยเนี่ยนะครับเป็น พี อาร์ อี คู่มืออนุรักษ์พลังงานเนี่ยมีอยู่สามเล่มนะครับหนึ่งเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ เล่มสองเนี่ยจะเป็นเรื่องไฟฟ้านะครับและเล่มสามเนี่ยจะเป็นเรื่องความร้อนนะครับเป็นเรื่อง เอ่อซึ่งเล่มความร้อนเนี่ยจะแยกออกเป็น เล่มของโรงงานกับเล่มของอาคาร แต่เดี๋ยวจะอัปโหลดลงไปหมดเลยนะครับทั้งเล่มของอาคารแล้วก็เล่มของโรงงานนะครับ ความแตกต่างไม่มีอะไรเลยนะครับมีมีนิดเดียวเองคืออาคารเนี่ยจะต้องเรียนเรื่องกรอบอาคารนะครับ ส่วนโรงงานเนี่ยจะไม่ได้เรียนเรื่องกรอบอาคารแต่ว่าจะต้องไปเรียนเรื่อง เอ่อพวกเตาอุตสาหกรรมแล้วก็ระบบอากาศอัดนะครับ แล้วก็เรื่องการเอาความร้อนทิ้งกลับมาใช้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็อีกแค่ สองสาม หัวข้อเองแต่ว่า มีมีเคยคุยกันว่าในพอพอเนี่ยทำไมถึงจะต้องแยกออกเป็นสองหลักสูตรระหว่าง ผู้รับผิดชอบพลังงานอาคารกับโรงงานทั้งๆที่มันต่างกันแค่ สองสาม หัวข้อนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็บอกว่าเขายืนยันว่าเขาจะแยกอาคารกับโรงงานนะจริงๆแล้ว คือความตลกมันอยู่ตรงที่สมมุติถ้าคุณเป็นผู้รับผิดชอบพลังงานของอาคารใช่ไหมแล้วสมมุติคุณลาออกแล้วคุณไปอยู่โรงงานแทนคุณต้องไปเรียนใหม่นะคุณต้องไปเรียนใหม่แล้วก็สอบเอาใบอนุญาตเป็นผู้รับผิดชอบพลังงานของโรงงานใหม่นะครับ ทั้งๆที่มันต่างกันแค่สองหัวข้อเองนะก็ มันก็มีอะไรแปลกๆเลยนะ ทุกวันนี้ถ้าเกิดคุณตามข่าวเรื่องไวเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรนี่คุณจะยิ่งประหลาดใจใหญ่เลยว่างานในระบบราชการมัน ดูสับสนอลหม่านไปหมดนะครับมันก็ เป็นเรื่อง ที่พบเห็นมาช้านานจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ไม่ควรจะปกตินะครับแต่ว่ามันเป็นเป็นอย่างเงี้ยมานานละนะครับ อ่ะ มีอะไรต้องคุยกันอีกนะเรื่องนี้เดี๋ยวจะอัปโหลดหนังสือลงไปให้นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่จะพูดก็คือพูดนำไปก่อนแล้วนะครับว่า พูดนำไปก่อนแล้วว่า เรา อะไรนะเราเปิดสามสิบที่นั่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้มีคนลงเกินมาแล้วแล้วก็มีคนเข้าคิวจะขอลงทะเบียนเพิ่มอีกจำนวนพอสมควรผมเดาว่าประมาณสิบ สิบกว่าคนนะครับ เอ่อถ้านับตามยอดจำนวนคนที่อยู่ในไลน์ตอนนี้มีสี่สิบสามหากอาจารย์ออกสองก็จะเหลือสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่า รับไหวไหมนะครับ แล้วก็ต้องไปประชุมกับที่ประชุมภาคก่อนว่าเขาจะเปิดวิชาอื่นเสริมไหมถ้าเกิดเปิดวิชาอื่นเนี่ย ก็เป็นไปได้สูงว่าวิชานี้ก็จะจำกัดที่นั่งอยู่แค่นี้นะครับ ที่ผมเคยทำกับนักเรียนรุ่นก่อนๆเนี่ยก็คือถ้าคุณอยากจะเรียนวิชานี้จริงๆเนี่ย ก็ เดี๋ยวจะ เปิดซ้ำให้เทอมหน้านะครับแล้วก็เอาชื่อคนที่ เข้าคิวไว้เนี่ยมาลงให้ก่อนเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นกรณีที่จะเป็นไปได้มากสุดแต่ว่า ถ้าสุดท้ายภาควิชาเขาไม่เปิด วิชาอื่นให้เนี่ยเดี๋ยวสงสัยก็จะต้องขยายที่นั่ง แต่พอขยายที่นั่งเนี่ย จะต้องทำความตกลงกันก่อนนะครับว่า เราอาจจะเรียนในเวลา เฉพาะวันจันทร์เช้าเนี่ยไม่พอนะครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะให้นำเสนอกันเยอะๆนะครับ โอเคไหม เอ่อตัวอย่างการนำเสนอเนี่ยเดี๋ยวผมเอาอะไรให้ดูนิดหน่อยนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะโทษทีต้อง share screen แป๊บหนึ่ง อ่ะ ผมจะเอาให้ดูว่า อย่างงานหนึ่งที่เราเคยให้ทำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการนำเสนอมาตรการ อนุรักษ์พลังงานนะครับ อ่าไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อผิด โฟลเดอร์อันนี้อันนี้ อ่ะ เนี่ยอย่างเช่นสมมุติ เอ่อผมจะมีวัตถุดิบให้คุณอ่ะอ่ะอย่างเงี้ยผมอาจจะแบบเอา case study ให้คุณใช่ไหมสมมุติเป็นมาตรการอันนี้ละกันอ่ามาตรการง่ายๆนะเปลี่ยนโคมไฟประสิทธิภาพสูงนะครับ ผมก็จะมีรายงานการตรวจวัด อาคารหรือโรงงานของจริงอ่ะนะครับโยนให้คุณไปนะครับให้คุณไปอ่าน ก็ อย่างอันนี้เป็นงานที่ Home Pro อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีข้อเสนอว่า เขาจะเปลี่ยนหลอดไฟนะครับเนี่ย จากอะไรอะ High Bay สี่ร้อย วัตต์เป็น High Bay ประสิทธิภาพสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ อ่ะมันก็จะมีเนี่ยมีรายงานอันนี้คือของจริงนะครับเขาจะบอกว่าเออเขาจะขอรับเงินสนับสนุนจากพพนะครับเอ้ยไม่ใช่สิอันนี้เป็นงานของ สนพมั้ง เอ่ออ่ะเนี่ยเดิมเขาใช้โคมไฟแบบนี้อยู่นะครับกินไฟสี่ร้อยวัตต์นะครับแต่ว่า เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นโคมไฟที่ ประสิทธิภาพสูงกว่ากินไฟคือได้แสงสว่างเท่าเดิมแต่ว่ากินไฟหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยนะครับ เอ่อเขาก็จะประเมินผลประหยัดไปแล้วก็ขอการสนับสนุนจากทางการนะครับจากกองทุนอนุรักษ์พลังงานนะครับ ประหยัดได้กี่หน่วยต่อปีก็จะได้เงินเท่านั้นบาทนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยถ้าบอกว่าประหยัดได้สามแสนใช่ไหมเขาก็เนี่ยค่าไฟที่ ประหยัดได้ สามแสนหกหมื่นหน่วยต่อปีนะครับเขาก็จะให้ หน่วยละบาทนะครับเนี่ยเขาก็จะขอเงินสนับสนุน สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ แล้วตอนเมื่อก่อนนั้นก็คือทางผมทางภาควิชาอะไรเงี้ยนะครับก็คือก็จะต้องเข้าไปเป็นคนตรวจวัดนะครับ ว่าก่อนปรับปรุงอ่ะคุณกินไฟอยู่เท่านี้นะ พอคุณติดตั้ง เอ่อเปลี่ยนโคมไฟอะไรตามมาตรการที่คุณเสนอขอรับเงินสนับสนุนเนี่ยเราก็จะเข้าไปวัดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับดูว่าผลประหยัดเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้ตามนี้ไหมอะไรเงี้ยของจริงคุณประหยัดได้เท่าไหร่ก็เงินจริงๆก็จะได้ไม่เท่ากับที่คุณขอนี่หรอก ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ คุณประหยัดได้จริงเท่าไหร่จากการตรวจวัดของเราก็คือที่เป็นที่ปรึกษาที่เป็น เขาจะเรียกว่าเป็น third party นะครับ สองปาร์ตี้แรกสองสองฝ่ายแรกก็จะเป็น บริษัทที่ขอเงินใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงเป็นฝั่งกองทุนใช่ไหมครับอันนั้นคือสองฝั่งแรกแต่สองฝั่งนี้ก็ ก็เขาเรียกว่ามีส่วนได้ส่วนเสียในผลประหยัดที่เกิดขึ้นในในเงินสนับสนุนที่จะขอใช่ไหมครับไอ้บริษัทก็แน่นอนแหละก็จะต้องการเงินเยอะๆนะครับเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ไปเมคผลประหยัดให้มันเยอะกว่าของจริงได้อะไรเงี้ย ส่วน คนให้ทุนก็ในแง่มุมหนึ่งก็คือฉันไม่อยากให้เธอถ้าเกิดเธอมาโกงฉันอะไรเงี้ยฉันก็อยากจะจ่ายเธอให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นไอเดียที่ผิดนะคือมันเป็นไอเดียของทางการประเทศไทยนี่แหละที่ว่าแบบฉันจะไม่ค่อยจะยอมจ่ายตังค์ให้ประชาชนเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องพบเห็นมาช้านานนะครับ ก็เลยต้องมีปาร์ตี้ที่สามคือต้องมีฝ่ายที่สามคือฝ่ายที่เขาคิดว่าเป็นกลางนะครับก็คือสถาบันการศึกษาเนี่ยเขาไปตรวจวัดพิสูจน์ผลประหยัดให้นะครับ อะไรแบบนี้นะอ่ะผมเราก็จะให้อันนี้ไปนะครับก็ให้ ให้รายงานไปอันนี้มันจะเป็นรายงานฉบับสุดท้ายที่สรุปว่า เอ่อไปทำอะไรมาบ้างนี้นะครับแล้วก็คำนวณให้เขาเสร็จนะครับแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับว่าเนี่ย ก่อนปรับปรุงใช้พลังงานเท่าไหร่หลังปรับปรุงใช้พลังงานเท่าไหร่นี่นะครับมีตารางเปรียบเทียบแล้วก็บอกว่าอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณประหยัดได้เท่าไหร่แล้วก็คนจ่ายเงินสนับสนุนต้องจ่ายเงินให้เขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อกี้เขาขอเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เขาขอ สามแสนหกหมื่น ใช่ไหมเขาประเมินว่าเขาจะประหยัดได้ สามแสนหกหมื่น แต่พอเราไปตรวจวัดจริงๆเนี่ยเขาประหยัดได้ สามแสนแปดหมื่น เขาก็จะได้เงิน สามแสนแปดหมื่น อย่างนี้โอเคไหมครับ แต่ถ้าเขาประหยัด ได้จริงน้อยกว่า สามแสนหกหมื่น จริงเขาก็จะได้น้อยเอ่อได้เท่ากับ ประหยัดจริงเนี่ยก็ก็จะต่ำกว่า สามแสนหกหมื่น เงี้ยนะครับ อ๋อแต่แต่เขาทำงี้เขาทำงี้หลักการเขาคือ เขาคุณนะประเมินมาว่าคุณจะได้สามแสนหกจริงๆประหยัดได้สามแสนแปดเขาจะจ่ายคุณแค่สามแสนหกเพราะเขาเพราะคุณประเมินมาต่ำกว่าที่คุณได้รับจริงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นนี่แหละมันก็เป็นแนวคิดของราชการนี่แหละฉันจะจ่ายแกให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ เล่าให้ฟังแต่พอคุณได้อันนี้มาเสร็จปุ๊บ งานที่คุณจะถูกมอบหมายให้ทำเนี่ยจะเป็นอันนี้ก็จะถูกบอกว่าให้ อะไรอ่ะให้ไปทำมาตรการให้ไปทำสไลด์สรุปมานะครับนำเสนอเพื่อนฝูงนะครับว่านี่ มาตรการที่คุณไปดูมาเนี่ยเนื้อหามันเป็นยังไงนะครับเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ ก่อนปรับปรุงนี่สภาพมันเป็นอย่างนี้ นะครับ พอเอ่อวิธีปรับปรุงคือจะไปปรับปรุงอะไรนะครับก็พอไปปรับปรุงมาเสร็จแล้วผลประหยัดเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คำนวณมาให้เขาดูก็แนะนำเสนอแบบนี้นะครับอันนี้คือแบบหนึ่งนะครับที่ ที่อาจจะทำกัน อื่นๆอาจจะมีทำอย่างอื่นอีกนะครับเช่น อาจจะให้ไปตรวจวัดการใช้พลังงานจริงๆนะครับหาอาคารในนี้แหละในในมหาลัยเรานี่แหละหรือว่า ถ้ามีอาคารภายนอกที่เราติดต่อได้ เออเขาอนุญาตให้เราไปนะครับแล้วก็ไอสภาพของเรื่องโรคระบาดมัน เอ่อควบคุมได้อะไรเงี้ยนะครับเราก็จะพาไปตรวจวัดจริงนะครับ เพราะอย่างของรอบที่แล้วเราก็พาไปตรวจวัดจริงที่โรงพยาบาลนะครับ โอเค ก็จะเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ อ่ะก่อน ก่อนจะจบ จะจะให้คุณเปิดกล้องทุกคนก่อนนะครับแล้วก็มีใครจะถามอะไรรีบถามเลยครับ มามาเรียน มาเรียนนี่ต้องพร้อมเปิดกล้องตลอดเวลานะครับ เราจะไม่ได้ให้คุณซ่อนกล้องแบบนี้ตลอดเวลานะ ได้ยินผมไหมครับเนี่ย
ได้ยินครับ
เออเปิดกล้องกันหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่า มีตัวตนกันจริงนะครับ นะไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดใส่ชุดนิสิตอะไรมาเรียนหนังสือกันนะครับแต่ก็ อย่าให้ถึงขนาดใส่ชุดนอนมาเรียนหรือว่ามึงเรียนไปอาบน้ำไปอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะ ต่างคนต่างเห็นกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยผมก็นึกไม่ออกว่า ว่าถ้าเป็นหน้าจอคนอื่นจะเป็นไงอันนี้ก็จะเห็นคนแบบเต็มหน้าจอกันไปหมดเลยใช่ไหม ถูกไหมของคุณก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นค่ะ
โอเคคุณจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนๆคุณนะครับ จากเดิมที่เคยเห็นมันใส่ชุดนักศึกษาการใส่ช็อปกันอันนี้คือตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนคุณนะครับบางคนหน้ายังเป็นเป็ดอยู่เลยนะครับ ไอ้นี่แม่งยังไม่เปิดเลยเนี่ยที่ชื่อเบอร์ดี้อะไรเนี่ยมันยังหน้าเป็นเป็ดอยู่เลย โอเค นะตกลงกันแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดเรียนหนังสือกันก็เตรียมพร้อมเปิดตลอดเวลานะเพราะว่าบางทีก็จะเรียกถามบางทีก็จะเรียกให้ present อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ เอ่อบางทีถ้าเกิดผมพูดพูดเสร็จปุ๊บแล้วสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยผมก็จะจะแลบออกไปเปิดเว็บไซต์เปิดหาข้อมูลอะไรให้คุณดูแบบทันทีทันใดเลยนะครับ โอเคไหมก็จะได้รู้ว่าเวลาสงสัยต้องการค้นข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเออเขาทำกันยังไงนะครับ อ๋อคอมไม่มีกล้องครับคุณหน้าเป็ดนี่เขาบอกมาโอเค เอ่อ มีจะถามอะไรไหมครับ ไม่มี อ่ะไม่มีก็วันนี้จะเท่านี้นะครับก็รอฟังผลนะว่าที่ว่าขอขยายที่นั่งแล้วตกลงสรุปกันว่ายังไงนะครับ โอเคเนาะ งั้นก็เจอกันวันจันทร์หน้านะครับเวลา เก้าโมงยี่สิบห้า นะครับ โอเคนะครับ ปิดกล้องปิดห้องแล้วนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนึกได้ทีหลังก็เชิญในไลน์ได้นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์